สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผม Q Taymee นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำกันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหลายคนเริ่มกลับไปทำงานที่ออฟฟิศเริ่มปลดล็อกต่างๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเริ่มทำงานนอกบ้านได้มากขึ้นนะครับ และหนึ่งอย่างเลยที่เป็นเครื่องมือในการทำมาหากินของเราก็คือ notebook นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาแนะนำกันกับอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ต้องบอกว่าพกพาง่ายนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีในการทำงานทั่วๆไปเลย ก็แนะนำมาตัวนี้เรามารีวิวกันกับ Acer Swift 3 2020 นั่นเองนะครับ แล้วก็แน่นอนตัวที่ผมใช้ก็ใช้ชิปของ Intel Gen 10 ด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไว้วางใจได้ในเรื่องของการทำงานต่างๆ ว่ารวดเร็วแน่นอนนะครับ เอาถ้าพร้อมแล้วก็ไปรีวิวกันเลยครับ เริ่มที่สเปคกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นของ CPU Intel Core i3 Gen 10 นะครับ มากับ RAM 4 GB DDR4 นะครับ แล้วก็มากับการ์ดจอ Onboard Intel UHD Graphics ครับ จุดเด่นอย่างแรกเลยนะครับ นั่นก็คือสีนั่นเอง โอ้โห สีชมพูสวยงามผู้ชายสายหวานจริงๆนะครับผม ตัวเครื่องเรียบๆนะครับ แล้วก็มีแบรนด์ Acer อยู่ตรงกลางเพียงเท่านี้เองนะครับ แต่ว่าวัสดุตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าใช้วัสดุน้ำหนักเบานะครับ ซึ่งเป็นแมกนีเซียมแล้วก็อลูมิเนียมนั่นเองครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีน้ำหนักเพียง 1.19 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการพกพานั้นสบายมากๆนะครับ จะถือไปทำงานถือไปไหนมาไหนไม่หนักขนาดนั้น พกพาได้ง่ายตัวเครื่องมีขนาดเล็กนะครับ ในส่วนของพอร์ตก็มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น HDMI ครับ USB 3.0 USB 2.0 นะครับ แล้วก็มี USB-C Thunderbolt 3 นะครับ รวมไปถึงที่เสียบหูฟังด้วย ในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยก็มีที่สแกนนิ้วมาให้ด้วยนะครับ ใช้ในการล็อกอินเข้าเครื่องด้วยนิ้วของเรา Trackpad ก็อยู่ในไซส์ที่มีขนาดที่ใหญ่พอดีนะครับ ไม่ได้ใหญ่ไปแล้วก็ไม่ได้เล็กไปจนใช้งานยากนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมชอบ ส่วนคีย์บอร์ดนั้นก็เว้นระยะของช่องต่างๆได้ดีนะครับ เวลาใช้งานถนัดมากๆ แล้วก็เวลาสัมผัสกดลงไปเนี่ยให้ความรู้สึกที่ดีมากเลยครับตัวจอกับเครื่องนั้นสามารถกางออกมาได้ถึง 180 องศาเลยทีเดียวนะครับ ก็ดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของบานพับเท่าไหร่ในการที่มันจะกางได้แค่ไหน แล้วถ้าเกินกว่านั้นไปแล้วอาจจะหักหรืออะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็สามารถกางไปได้แนบโต๊ะไปเลย หน้าจอก็ไม่ธรรมดานะครับ กับความละเอียด Full HD ขนาด 14 นิ้วครับ ที่ต้องบอกว่ามีขอบที่บางมากๆนะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบ เพราะว่ามันไม่รบกวนสายตาเราชมอะไรเท่าไหร่ ซึ่งขอบบนของจอเองก็มีเว็บแคมมาให้ใช้งานด้วยนะครับ จอเป็น IPS แบบผิวด้านนะครับ ก็ลดแสงสะท้อนต่างๆได้ดี มองจากมุมข้างๆก็ยังมองเห็นนะครับ แล้วก็จากการใช้งานเองไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไป หรือการดูหนังเองก็ตามนะครับ ก็ค่อนข้างน่าพอใจ ตัวลำโพงเป็นลำโพงคู่นะครับ อยู่ด้านล่างทางซ้ายและก็ขวานั่นเองครับ ซึ่งเสียงก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับ ใช้งานดูหนังแล้วก็ทำงานทั่วๆไปได้ ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อไว้สำหรับเล่นเกมใหม่ๆ ภาพสวยเวอร์ๆกราฟิกหนักๆนะครับ แต่สามารถเล่นเกมเบาๆทั่วๆไปได้ หรือว่าเกมเก่าสามารถปรับภาพให้สวยงามหรือว่าขั้นสุดได้นะครับ อย่างอันนี้ผมลองโหลดมาเล่นดู BioShock Remaster นั่นเองนะครับ ก็ทำผลงานออกมาได้ดีภาพลื่น ภาพสวยเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ลอง test Geekbench ดูนะครับ Single Core อยู่ที่ 1,000 นะครับ แล้วก็ Multi Core อยู่ที่ 2,300 ครับ อีกหนึ่งจุดที่ดีก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ที่ยาวนานนั่นเองนะครับ ใช้งานต่อวันเนี่ยได้ประมาณ 10 ชั่วโมง up เลยทีเดียว แล้วก็ชาร์จประมาณ 30 นาที แบตใช้ได้ประมาณ 4 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับใครที่ออกไปทำงานนอกบ้านวันหนึ่งเนี่ย 10 ชั่วโมงนี่มันเหลือๆอยู่ละก็อยากจะแนะนำนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา notebook ตัวใหม่สำหรับการทำงานนะ เน้นว่าทำงานนะครับ และที่สำคัญคือพกพาได้ง่ายมากๆนะครับ ก็ต้องเป็นตัวนี้แหละ Acer Swift 3 นั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นที่ผมเลือกเนี่ยก็อยากจะแนะนำด้วยว่าให้ใช้ Intel นะครับ โดยเฉพาะ Intel Core Gen 10 นั่นเองครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยของ Intel เพื่อความมั่นใจนะครับ ว่าคุณจะได้คอมที่มีประสิทธิภาพสูง เสถียร แล้วก็รองรับการทำงานโปรแกรมต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft ที่เราใช้กันนะครับ Office PowerPoint ต่างๆ รวมไปถึง Adobe เองก็รองรับทำงานกันได้อย่างดี ชิป Intel Gen 10 เองก็รองรับการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi 6 นะครับ รุ่นใหม่เลยก็คือ Wi-Fi ความเร็วสูงนั่นเองครับ
และนี่ก็คือ Acer Swift 3 นั่นเองนะครับ ตัวที่ผมเลือกมาใช้น้ำหนักดีมากเลยนะครับ แล้วก็เบามากๆ แล้วโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยน่าจะชอบกันกับสีนี้สีชมพูนะครับ ตัวนี้ราคาดีมากนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา notebook ที่ราคาไม่เกิน 20,000 บาท เอาไปใช้งานทำท่องเว็บทั่วไปทำงานเอกสารต่างๆ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับ 16,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห ราคาสบายกระเป๋าทำให้คุณทำงานนะครับ แล้วก็ความบันเทิงต่างๆ ก็เรียกว่าครบนะครับ
ใครที่สนใจก็ซื้อได้ตามร้านไอทีชั้นนำนะครับ เช่น Advice, BaNANA, IT City JIB Speed นะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าจะซื้อ notebook ทั้งทีก็เลือกสเปคเนี่ยเป็น Intel อย่าลืมมองหาสัญลักษณ์ด้วย โดยเฉพาะ Intel Gen 10 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ คุณจะได้ทำงานลื่นๆ สบายๆ ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องของการกระตุก หรือว่าปัญหาจุกจิกเล็กน้อยที่จะมากวนใจคุณนะครับ ต้อง Intel เท่านั้นนะครับไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะฮะ YouTube Facebook Instagram เองก็ตามนะฮะฝากด้วยละกัน แล้วก็มีความคิดเห็นยังไง หรือว่าใครถอยมาแล้วลองมาแชร์ความคิดเห็น หรือว่าประสบการณ์การใช้งานของ Swift 3 ตัวนี้กันจาก Acer นั่นเองนะครับ ลองแชร์กันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้หมดเวลาของคิวแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คราวหน้าลาไปก่อน เจอกัน สวัสดีครับ